Wheel of Fortune สาวๆทั้งนั้นเลยอยากไปเที่ยวกันนี่อาจสิบ่ทันมีคู่กันก็ได้เนาะจ้าเนาะอาจสิไปพบรักอยู่เอ่อ ที่ใดสักแห่งก็ได้เนาะจ้าเนาะเป็นที่ตากอากาศ หรืออาจสิเป็นทะเลหรือ เอ่อที่พัก เอ่อที่เอ่อแม่หญิงสามคนนี่ อ่ามักพากันไปก็ได้จ้าเออ สำหรับคนที่บ่มีคู่เนาะจ้าเนาะ สำหรับคนที่บ่มีคู่อาจสิไปพ้อกัน อยู่เอ่อสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้เนาะจ้าเนาะเพราะว่าไพ่ Chariot ติดกับไพ่ Chariot อาจสิแล้วก็อาจสิพบเจอกัน สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็อาจสิพากันไปเต้นรำก็ได้จ้า เต้นรำเปิดเพลงเบาๆบรรยากาศเนาะจ้าเนาะอาจสิอยู่หลังบ้านหรือในบ้านก็ได้เนาะจ้าเนาะจัดที่จัดทางให้มันเรียบร้อยเออเปิดเพลงเบาๆเต้นกันจิบอืม จิบเอ่อ จิบน้ำชาก็ว่าไปเนาะจ้าเนาะอืม ไพ่ Strength ขึ้นอืม เห็นบ่สิควบคุมทุกอย่างอยู่เนาะจ้าเนาะบ่ว่าสิเป็นแฟนหรือว่าเป็นตัวเจ้าเอง เออ หนักเอาเบาสู้เนาะจ้าเนาะเออ เป็นแบบคิงก็ราขาก็แรงเนี่ยโอ้ยงัดกับอิหยังเนาะนี่หมูป่าเลยเนาะนี่บ่ย้านเลยเบิ่งดูนี่เออ กำอิหยังนี่งวงหมูป่าเลยเนาะนี่เนาะงาเขาเอิ้นงาหมูป่าฟัดกันนัวเนียเลย <laughs> คักขนาดเลยบ่ย้านเลย คันว่าพื้นข้อยโอ้ยย้านอยู่หั้น